สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ TK Teen รายการที่นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจของคนวัยทีนนะคะแหมก็เพิ่งผ่านกันไปสดๆร้อนๆเลยนะสำหรับมหกรรมกีฬาโอลิมปิก 2008 ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับกองทัพนักกีฬาไทยด้วยที่สามารถคว้าเหรียญรางวัลกลับมาได้นะคะ และในวันนี้รายการของเรายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคย แต่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ
ช่วง Teen Talent ไปพูดคุยประสบการณ์ต่างแดนของนักศึกษาไทย ที่ได้ไปฝึกงานกับสถานีโทรทัศน์ BBC World ที่ประเทศอังกฤษ แล้วชวนเพื่อนๆ ไปใช้จินตนาการประดิษฐ์ของตกแต่งสวยงามจากกะลามะพร้าว ที่บ้านกะลาบรรเลง ในช่วง Teen Style และในช่วง TK Teen พบกับกิจกรรมสร้างสรรค์และเรื่องราวโดนใจของคนรักดนตรี ที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park
เพื่อนๆ คะความใฝ่ฝันของผู้ที่เรียนเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนนะคะ ก็คือการได้เป็นนักข่าวที่คอยสืบเสาะแล้วก็ติดตามเรื่องราวความจริงของสังคม ออกมาเผยแพร่สู่สาธารณชนค่ะ และในช่วง Teen Talent วันนี้ค่ะโบลิ่งจะพาเพื่อนๆ มาพูดคุยกับนักศึกษาไทยคนหนึ่งค่ะที่เขาได้มีโอกาสไปฝึกงานที่สถานีโทรทัศน์ BBC World ที่ประเทศอังกฤษค่ะ กับน้องคริสซี่สิครินลังคุณเศรษฐ์ค่ะ
Teen Talent ค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะวันนี้ก็นั่งอยู่ข้างๆว่าที่นักข่าวคนเก่งแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปอยู่นู้นเป็นยังไงบ้าง ไปอยู่มานานไหมคะ
4 อาทิตย์รวมแล้วทั้งหมดนะคะเสร็จแล้ว3อาทิตย์เนี่ยก็ไปอยู่ที่
ค่ะ
BBC อีก1อาทิตย์ก็มีไว้เที่ยวค่ะ ใช้ชีวิตให้คุ้มกันที่นั่น
ได้เที่ยวด้วยไปไหนมาบ้างเนี่ย
<laughs> ก็ไปหลายที่มากเลยค่ะ
ค่ะ
ไปทั้ง London Eye หรือว่าจะไปตรง Oxford Street ไปดูของนู่นนี่ หรือว่าจะไป Globe Theatre ที่เป็น
ค่ะ
ที่เล่นละครของเชคสเปียร์อะค่ะ สนุกมากๆ
โอ้โห ได้ไปเที่ยวด้วยแบบนี้น่าอิจฉาจังเลย เอ๊ะแต่ว่าอย่างนี้3 อาทิตย์หลักที่ไปอยู่ที่นั่นล่ะ เราได้ทำอะไรบ้าง
ใช้เวลา 2 อาทิตย์นะคะ อยู่ที่
ค่ะ
BBC Bush House หรือว่าเป็นที่ broadcast ของวิทยุอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะไปเรียนวิชาที่ชื่อว่า Broadcast Journalism 1 นะคะ
อืม
ใช่ ก็จะไปเรียน
ค่ะ
basic เรื่องข่าวอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็อีกหนึ่งอาทิตย์ไปอยู่ที่ BBC White City หรือว่าเป็นสถานที่ถ่ายทำของ BBC World ที่เราได้ดูกันอยู่ทุกวันนี้ทาง True Vision นะคะ
โอ้ยแสดงว่าไปเที่ยวนี้เนี่ยได้ทั้งฝึกวิทยุไปเรียนเกี่ยวกับการทำวิทยุ2 อาทิตย์ แล้วก็ได้ฝึกงานจริงๆที่
ใช่
BBC ทางโทรทัศน์อีก1 อาทิตย์นึงเลย
ใช่ค่ะ
เอาแล้วอย่างนี้วิทยุกับโทรทัศน์เขามีการทำงานต่างกันไหมคะตรงนี้
ก็ต่างกันนะคะการเขียนก็จะต่างกัน
นิดหน่อย
การเขียนข่าวหรือว่า
ค่ะ
ทางวิทยุเนี่ยนะคะเขาก็จะมีแบบว่าก็ใช้เสียงมันไม่ต้องคำนึงถึงภาพอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ไม่ต้องมาตัดต่ออะไรมาก
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นทางโทรทัศน์แล้วเนี่ยเขาก็ต้องมาดูว่า editing ยังไงลงล็อกเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้โห เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยที่ทำให้เยาวชนไทยได้ไปฝึกงานที่นู่นด้วยเอ๊ะแล้วอย่างนี้นี่เราไปเข้าร่วมโครงการได้มีโอกาสไปฝึกงานตรงนี้ได้ยังไงคะ
ใช่ ก็ไปตามที่ว่าเขามีโครงการที่ชื่อว่าTrue Vision BBC Future Journalist Award นะคะ ตอนนี้ก็เขียนใบสมัครไปตามคำแนะนำของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็อาจารย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มายืนอยู่ทุกวันนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็เพราะโครงการนี้ค่ะ
มีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหมกับการที่จะไป
คือทาง True Vision ก็ได้เปิดโอกาสให้พวกเรานะคะได้ฝึกงานกับ
ค่ะ
TNN 24 ซึ่งเป็นช่องข่าวของ True Vision นะคะ 1เดือนเพื่อเป็นการเตรียมพร้อม
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับว่าดูด้วยว่า ช่องข่าวของประเทศไทยเนี่ยเขาทำกันยังไงเผื่อที่ว่าเราจะได้อย่างน้อยเป็นพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะนอกจากความสนุกสนานแล้วก็ประสบการณ์ที่คริสซี่ได้รับในครั้งนี้แล้วนะคะ จากการฝึกงานเนี่ยยังได้รับอะไรมาอีกคะ
ของได้กลับมาก็คือเราได้รู้ว่าการทำงานของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นระเบียบมากเขา organize มาก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ประเทศไทยอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ก็หวังว่าสักวันหนึ่งมันจะเป็นคล้ายๆกับระบบของเขาอะค่ะ
ค่ะ
การหาข้อมูลมันก็ง่ายกว่าการติดต่อสื่อสารกันระหว่างแผนกก็ง่าย
ค่ะ
หรือว่าการแบบหาคลิปเสียงหาคลิปวิดีโอถึงแม้ว่าจะทำคนนึงทำทีวีคนนึงทำวิทยุเขาสามารถเข้าถึงกันได้แบบอย่างง่ายดายมากๆอะค่ะ
ค่ะ ก็เป็นในเรื่องของระบบการจัดการงานข่าว
ค่ะ รวมทั้งกฎที่เขา follow ค่ะกฎที่เขาตามของ
ค่ะ
BBC อะค่ะอย่างเช่นกฎที่ว่า
ค่ะ
ข่าวนึงเนี่ยต้องมีอย่างน้อย2ข้อมูลนะ2แหล่งข้อมูลนะไม่งั้นออกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าข่าวนั้นจะเป็นข่าวแบบ กระทันหันมากแค่ไหนเป็น hot news มากแค่ไหนแต่ถ้าตราบใดคุณไม่มี2ซอส
ค่ะ
คุณออกข่าวไม่ได้ค่ะ
ก็คือเหมือนกับเป็นการให้ความสำคัญในเรื่องของข้อเท็จจริงในการนำเสนอข่าวสุดท้ายแล้วนะนะคะที่คริสซี่เนี่ยก็เป็นว่าที่นักสื่อสารมวลชนด้วยก็อยากจะมีอะไรฝากถึงน้องๆทางบ้านเพื่อนๆทางบ้านที่เขามีความใฝ่ฝันอยากจะมาทำงานตรงนี้เหมือนกับเราไหมคะ
ช้าหรือเร็ว ใช่ค่ะ ก็คือที่อยากจะฝากว่าอย่ายอมแพ้นะคะแล้วก็ทำไปตามฝันเลยอย่าไปโทษ ดวงโทษโชคชะตาว่าโอกาสของเราทำไมมาไม่ถึงเราเรียนไม่เก่งเราไม่รวยหรือเราไม่มีโอกาสขนาดนั้นคือจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าโอกาสอะมาหาเราเสมอแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจับตรงนั้นไว้หรือเปล่า
ค่ะ
เราพร้อมที่จะเทคโอกาสตรงนั้นหรือเปล่า ก็อย่าปล่อยให้มันหลุดลอยไปง่ายๆเมื่อมาแล้วเรา ทำมันเลยนะคะคือซี่เชื่อว่า
ค่ะ
บางทีเนี่ยโครงการดีๆอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็มาเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่คิดว่าเอ้ยเราอายเราเขินเราไม่กล้าทำไปก็ไม่ได้งั้นไม่ต้องไปสมัครดีกว่าอย่างนั้นมันเป็นความคิดที่ผิดอะค่ะเพราะกิซี่เชื่อว่า ถ้าเราลองทำไปแล้วเนี่ย มั่นใจแค่ไหนอย่างน้อยถ้าเราทำไปก่อนเนี่ยโอกาสที่เราจะได้เนี่ยคือ 50-50 แล้ว
ค่ะ
คือชนะครึ่งนึงแพ้ครึ่งนึง
ค่ะ
แต่ถ้าเรา ไม่จับโอกาสตรงนั้นเลยเนี่ยเท่ากับเราแพ้ไปแล้ว100%นะคะ
ก็ฝากกันไว้นะคะอย่าลืมนะถ้าเกิดมีโอกาสเห็นแล้ว อย่าปล่อยผ่านไปรีบคว้าไว้ยังไง มาอยู่ในมือละ 50%และที่สำคัญนะคะโครงการดีๆแบบนี้เนี่ยอันนี้ไม่เฉพาะโครงการในโครงการหนึ่งเท่านั้นปัจจุบันโบลิ่งคิดเหมือนกันประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ยังมีโครงการดีๆเพื่อเยาวชนไทยคนใหม่อีกมากมาย ก็ฝากกันไว้ด้วยค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องคริสซี่นะคะสิกคารินลังคุณเสนจาก วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลมากๆเลยที่มาเล่าถึงประสบการณ์ดีๆให้เราได้ฟังกันในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะช่วงหน้าโบลิ่งจะพาเพื่อนๆไปทำงานศิลปะจากกะลามะพร้าวกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้คุณหมอสติเฟื่องเขารอเราอยู่แล้วค่ะในช่วงของ Book Therapy
สวัสดีครับคุณหมอ
โอ้ยสวัสดีครับคุณคนไข้
กำลัง เสริมหล่ออยู่ใช่ไหมครับ
โอ้ยเขินเลยเชิญนั่งเลยครับแหมทักอย่างนี้วันนี้เป็นไงมายังไงครับคุณคนไข้
ขอบคุณครับ คือตอนนี้คุณหมอผมกำลัง เล็งอยู่
โอ้ครับเรื่องอะไรครับ
กำลังเล็งว่าปิดเทอมหน้าเนี่ย จะไปเที่ยวที่ไหนดีแต่ตอนนี้ผมมีสถานที่ท่องเที่ยวสุดยอดอยู่5ที่
อืม อืม ห้าที่เลยเหรอครับอืม
ใช่แล้วครับคุณหมอ Paris
โอ้ย
London
โอ้
Shinjuku
อ่าฮะ
New York
โอ้
and Venice
yes ก็ไปมันห้าที่เลยสิครับ
ดีเลยครับคุณหมอแต่บ้านะคุณหมอ
โอ้โห เอ้า
ผมไม่ได้พิมพ์แบงค์ใช้เองนะครับ
นี่นะครับหมอมีหนังสือแนะนำครับผม
จริงเหรอครับ
นี่เลยครับ Little Big Trip ห้าเมืองเล็กน่าเที่ยวของคุณชาธรสิทธิเคหภาคครับผม
เมืองเล็กน่าเที่ยว
อืมใช่ครับ
ตลาดสามชุก100 ปี
อืม
สังขละบุรี
อืม
ชัยยาภูมิเรียง
อืม
ปากน้ำระยอง
อืม
และเมืองศรีสัชนาลัย
อืมนี่
เล่มนี้นะครับบอกตั้งแต่การเดินทาง
อืม อืม
ที่พัก
อืม
และที่เด็ดสุดครับคุณหมอ
ครับผม
ของกิน
โอ้โหใช่แล้วครับ
ผมกะว่าผมจะไปเที่ยวหมด5 เมืองเลย
โอ้
ก่อนที่เราจะไปท่องเที่ยวเมืองนอกนั้น
ครับ
เรามาเที่ยวเมืองไทยกันดีกว่าคุณหมอ
เห็นด้วยครับอืม
ขอบคุณคุณหมอมากนะครับ
อ๋อยินดีมากครับผม
และผมจะเอาของฝากที่ไปเที่ยวทั้ง5 เมืองนี้มาฝากนะครับ
ดีมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณคนไข้ สยามเมืองยิ้มของเรายังมีที่ท่องเที่ยวอีกมากมายนะครับเที่ยวทั่วไทยเงินทองไม่รั่วไหลครับผม